สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
สวัสดีครับ คนมีองค์
คนมีองค์วันนี้เสนอตอน
ความกังวลใจในการจะรับขันครู ในที่เนี้ย มันมีคนที่แบบกังวลใจเรื่องเนี้ย เข้ามาถามเรามากมายว่าทำไมมันต้องรับขันครูด้วยเหรอ หลายๆคนก็ไม่อยากรับเพราะว่ากลัวว่าจะเป็นทาส นะ
คือเขาโจมตีกันเยอะค่ะเรื่องขันครูนะ
อืม อืมอืม
จริงๆแล้วขันครูดีๆเนี่ยที่เป็นสายเทพก็มีนะคะ
อืม
ไม่ใช่ว่าขันครูนั่นจะเป็นขันผีเสมอไปนะคะ
ใช่ มีหลายๆคนเนี่ยแบบ มาพูดกับเราว่า มันจำเป็นด้วยเหรอที่ว่าร่างทรงจะต้องรับขันครูอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ผมจะบอกให้อย่างหนึ่งมันจำเป็นครับเพราะถ้าไม่งั้นน่ะอาการ ภายนอกที่ทั้งไอทั้งเลอนะและทั้งแน่น หน้าอกบ่าทั้งหลายเนี่ย มันเต็มไปด้วยปัญหา นะพูดตรงๆนะและหลายๆครั้งเนี่ยเดี๋ยว ก่อนจะกล่าวเดี๋ยวกล่าวการบูชาครูก่อนแล้วกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ โทติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ตาติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ โอมสีคเนสายนมหังโอมสีคเนสายนมหังโอมสีคเนสายนมหังโอมนะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเมทุติยัมปินะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเม ตาติยัมปินะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเมอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายามปัทวีคงคาอิสราเมสิวะเทวันจามหาเทวาคมามิหัง โอมพระพรหมาปฏิภาหายาทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายาตาติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายาอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายามปัทวีคงคาพระพรหมหาเทวาคมามิหังพรหมาจิตัง ปิยังมมานาชาริตินามาพาทานามาอาอุเมกามโอปิโยเทวมนุสสานังปิโยพระมานมุตตมังปิโยนาคาสปันนานังปินินทาริหังนามามิหัง โอมนะโม นารายนามาภวันตุเมทุติยัมปินะโมนารายนามาภวันตุเมตาติยัมปินะโมนารายนามาภวันตุเมอิติสุขโตอะระหังพุทโธ นะโมพุทธายาปทวีคงคานารายนามามหาเทวาคามามิหัง สั่นกระดิ่งเรียบร้อยแล้วก็เชิญองค์เทพแล้วเราก็มาคุยกันถึงเรื่องตอนที่ว่า กลัวการรับขัน
กังวล
กังวลด้วย ในใจลึกๆว่าเอ๊ะเราจะไปเป็นทาสเป็นบริวารเขาไหม แล้วมันจะมีปัญหาอะไรกับเราไหม
โอ้ย ใครเขาจะเอาลูกศิษย์มาเป็นทาสรับใช้จริงป่ะ
เออ
คือลูกศิษย์คือลูกศิษย์นะคะคือลูกศิษย์เราเนี่ยเรามีแต่ให้
นะ อืม เออ
เป็นครูผู้ให้
อืม
ไม่ใช่ครูผู้ข่มศิษย์ผู้เอาศิษย์มาเป็นบริวารไม่ใช่อย่างนั้นนะ
เออ
เรามีแต่ส่งเสริมลูกศิษย์ให้ไปได้ดีนะคะ
นะ คือถามว่าทำไมเรามาทำตอนนี้หลายคนนะกลัวการรับขันกลัวจนหนีหัวหดไปเลยนะหลายๆคนนะกลัวจริงๆนะ
ไปฟังใน YouTube มาเยอะไปอ่านในเฟซมาเยอะ
นะ อ่า
อ่านตรงนู้นตรงนี้เขาก็มีบอกว่ารับขันไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
อืมอืม
แต่จริงๆแล้วไม่เคยมาคุยกับผู้ที่รับขันเป็นมืออาชีพเลยสักครั้งเดียว
เออเออคนที่ประกอบขันเป็นมืออาชีพอ่ะ
แต่คนที่ไม่รู้จริงน่ะไปฟังเขาทำไมอะ
ก็ฟังกันเป็นคุ้งเป็นแควนะเป็นแวงเส้นลุงนะว่ากันไปว่าเอ๊ะรับไปแล้วนะจะเป็นบริวารเขาหรือเปล่า
คือเคยอ่านมาเขาบอกว่าเป็นขันผีทั้งหมดจะบ้าเหรอเราไม่มีผีสักตัวเราสายเทพนะคะเราตำหนักเราสายเทพนะคะ
อืม อืม นะคือผีอ่ะ มันต้องดูที่ว่าคุณเอาอะไรมานับว่าเป็นผีไอเราทุกคนนะมันจะเป็นผีในวันหน้าอยู่แล้วโดยธรรมชาติผีคืออะไรคือคนที่ตายแล้วแต่ว่าขณะที่มีชีวิตอยู่เราทำงานรับใช้เทพนะเราช่วยผู้คนที่ มีปัญหาเกี่ยวกับร่างทรงองค์เทพทั้งหลายนะ
อ่า
ไม่มีใครเขาช่วยเราก็ต้องบอกไม่มีใครเขาช่วยเราก็ต้องกล่าว
ใช
เราก็ต้องมานั่งแก้ให้
่
เอาพูดตามจริงนะคือคุณบอกว่าคุณเวียนหัวคุณแน่นคุณอึดอัดคุณรู้สึกไม่สบายตัวเนี่ยแล้วไม่มีใครสามารถแก้ให้คุณได้สุดท้ายเราก็ต้องทำ
นี่จะบอกอะไรรู้ป่ะเพิ่งเกิดเหตุการณ์เมื่อกี้นี่เองนะคะอาจารย์ท็อปอาจารย์โอ้อะ
อืม อืม
ตรวจดวงให้คนคนหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาปวดเมื่อยตามตัวไปหมดเลยเขานั่งคุยกับเราเนี่ยเขานวดตัวเองตลอดเวลาเขาปวดตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้น
อืม
เสร็จแล้วเขาบอกว่าเขาก็เหนื่อยวันวันหนึ่งเขาสวดมนต์ไม่ได้เลย
เออ
อะไรรู้ไหมมีคนน่ะเขาโจมตีไว้บอกว่าถ้าป่วยถ้าไม่สบายก็ไม่ต้องไปหา ร่างทรงหรอกไม่ต้องไปรับขันเขาว่าถ้ารับขันแล้วจะหายไม่จริง
บอก อืม อ่า
รับขันน่ะไม่ดี
อืม
เราอะมาสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิแล้วทำบุญน่ะ
อืม
เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเอง
อ่า
แต่คนนี้ค่ะเขาปวดเมื่อยเขาเหนื่อยเขาอะไรเขาสวดมนต์ไม่ได้
อืมอืม
เขาบอกว่าเขาสวดไปนิดเดียวเขาก็เหนื่อยแล้วเขาเมื่อยแล้ว
อ่า อืม
แล้วคุณจะไปเอาอะไรกับคนอย่างนี้คือคุณก็ต้องให้เขารับขันอย่างเดียว
อ่า
คุณจะให้เขามานั่ง สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วเขาก็ปวดหลังจะแย่อยู่แล้วเนี่ยนะปวดไหล่ปวดอะไรอย่างนี้จะแย่แล้วเนี่ย
อ่า อ่า
เออ
อ่าคือฐานน่ะมันไม่มีแล้วอีกอย่างหนึ่ง
ให้ไปเชื่ออยู่ได้แล้วก็บอกว่าไปเข้าทางศาสนาพุทธไปแบบใฝ่ทางพุทธเราเป็นชาวพุทธ
องค์ ก็ อืม อ่า
เออรับขันเนี่ยมันไม่ใช่พุทธอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยพุทธเนี่ยพุทธนะพุทธมีพุทธเจ้าเป็นประธานนะขณะนี้มีพุทธเจ้าเป็นประธานนะนี่พระเหนือพรหมนะหลวงปู่ดูนะวัดสแกรู้จักไหมที่จะเป็นพระจะอยู่เหนือพรหมนะอ่ะก็ว่ากันนะ
อืม
ถามว่าเป็นพุทธไหมเราก็มีเชื้อพุทธปนนะ
อืม
ถามว่าเชื่อเรื่ององค์เทพไหมเราก็ถามว่าพุทธเจ้าก็ไม่เคยห้ามเรื่ององค์เทพแต่ว่าจริงๆแล้วศาสนาพุทธต้องล่มสลายไปประมาณ 2,500 ปีแต่อีก 2,500 ปีหลังเนี่ยจะเป็นพวกเหล่านาคยักษ์ครุฑคนทันนะกุมพันแล้วก็เหล่า ท้าวมหาพรหมพระอินทร์เนี่ยดูแล นะถามว่าถ้าท่านดูแลแล้วเนี่ยก็แปลว่าเป็นศาสนาที่ท่านเนี่ยให้การอุปถากไว้ท่านก็ต้องส่งบริวารลูกหลานทั้งหลายนะลงมาช่วยวัดช่วยวาช่วยหาเงินสร้างวัดสร้างวาบำรุงบูรณะอุโบสถทั้งหลายท่านจะมาปฏิเสธบอกว่าคนทรงเนี่ยไม่เกี่ยวกับพวกแบบพราหมณ์อะไรเงี้ยเป็นไปไม่ได้บอกว่าท่านก็ช่วยกันได้นะด้วยบารมีของพระเหนือพรหมอย่างเงี้ยหลวงปู่ดูวัดสแกอย่างเงี้ยนะสร้างพระเหนือพรหมมา
อืม จะบอกว่าร่างทรงส่วนใหญ่ในประเทศไทยเขาก็นับถือศาสนาพุทธกันทั้งนั้นละค่ะ
ใช่
เขาก็ต้องเอาพระมาก่อนอย่างแรกอยู่แล้ว
ใช่เราก็เอาพระมา
ไปดูสิไปดูสิสำนักร่างทรงอ่ะเขามีพระเหนือสุดไหมดูบางที่
ใช ใช่
บางสำนักก็ลองไปดูนะ
บางสำนักก็ไม่เอาพระบางสำนักก็เอาพระมันแล้วแต่คนเชื่อแต่ผมพูดคำนึงว่าจริงๆแล้วพุทธเจ้าเนี่ยก็เป็นเลิศที่สุดนะมีปัญญามากสุดแต่ว่าการที่เราจะผ่านไปถึงจุดนั้นได้เราก็ต้องสร้างบารมีกับองค์ร่างทรงองค์เทพทั้งหลายบ้าสร้างบารมีคืออะไรรู้ไหมพาคนเข้าวัดหาเงินต้นกฐินนะนำมอบวัดเพื่อให้วัดได้บูรณะอุโบสถได้สร้างสถูปเจดีย์ทั้งหลายเอาไว้เพื่อดำรงอยู่กับพุทธศาสนาตลอดไปถ้าจะเอาพุทธศาสนาอย่างเดียวโดยไม่เอาเทพเนี่ย
ค่ะ
แล้วจะเอาอิทธิฤทธิอิทธิเดชไหนจะมาหาเงินได้
เอาจริงๆนะคือว่าถ้าบูชาเทพบูชาแบบ
เทพ
องค์ เทพต่างๆเนี่ยค่ะ
อืม
มันเป็นเหมือนกับว่าความเชื่อมันเป็นศาสตร์ความเชื่อแต่ว่าพุทธศาสนาเนี่ยเราก็บูชาเป็นที่สุดเหนือหัวอยู่แล้ว
อืม อืม ใช่ ใช่พระพุทธเจ้าเราให้ความเคารพนะ
เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าเราการที่เราบูชาเทพเนี่ยบางทีเนี่ยเขาอยากจะแบบได้ลาภอ่ะ
เออ เออ
อยากจะค้าขายดีอย่างเงี้ย
อ่า
เขาก็อยากจะบูชาเทพนึกออกไหม
ใช่อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
บูชาพระแม่ลักษมีอย่างเงี้ย
เออมหามาตาว่าไป
อ่ะ อ่าใช่สวดบูชาพระแม่ลักษมีก็ทำให้การเงินดีอย่างบางคนชอบเทพแนวแบบดังๆอยู่ตอนนี้ไอ้ไข่หรือว่าจะเป็นอะไรนะอาแปะลงสีก็ว่าไป
นะ อันนั้นเขาเรียกว่าเทพนะ
อ่าอันนั้นก็เป็นเทพ
อืม
อืม
ก็แล้วแต่ว่าใครเนี่ยใครเขาจะนับถืออะไรกันมันก็เป็นเรื่องของเขาแต่การรับขันครูเนี่ยส่วนใหญ่ร่างทรงองค์เทพหนีไม่พ้นอยู่แล้วโดยธรรมชาติแต่
แต่จริงๆแล้วร่างทรงองค์เทพเนี่ยค่ะเป็นคนศาสนาพุทธเราก็ต้องทำบุญอยู่แล้วแล้วก็ทุกอย่างอะที่ได้จะเป็นค่าครูต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องแบ่งมาทำบุญเพราะเขาเป็นชาวพุทธนึกออกไหมคะ
แต่ว่า อืม
อืม
แล้วทุกวันนี้อิทธิฤทธิอิทธิเดชที่เทพลงมาทั้งหลายก็เพื่อจุนเจือช่วยชาวพุทธถามว่าช่วยยังไงช่วยดูแลพุทธศาสนาช่วยปกป้องนะชาวพุทธทั้งหลายในที่นี้เทพเองก็ต้องการบารมีทำไมเทพถึงได้มานับถือพุทธเจ้าก็มีเทพเนี่ยที่นับถือฝั่งที่นับถือพุทธเจ้าเนี่ยก็ มีเทพพรหมเทวดามากมายในยังในตักบาตรเทโวโรหณะนะพระอินทร์ถือบาตรพระพรหมถืออะไรพระพรหมถือไอ้นี่ถือร่มนะให้กับพุทธเจ้านะถือยกเศวตฉัตรให้พุทธเจ้าพุทธเจ้าลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกนะถามว่า
อ๋อมารับเออ
ใช่มาลงมาจากโลกเนี่ยคือลง
อืม
มาคือไปโปรดพระพุทธมารดามานะเวลาเข้าพรรษาท่านได้โปรดพระพุทธมารดาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกนะแท่นบรรดุศิลาอาสน์นะโดยที่ว่าพระพุทธมารดาอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิตเป็นเทพบุตรลงมาก็พระอินทร์ก็ไปเชิญมาพอเชิญมาเสร็จแล้วเนี่ยก็ลงมาเสร็จเนี่ยถามว่าพุทธกับพราหมณ์เนี่ยแยกกันไม่ออกหรอกแต่รู้แค่เพียงว่าพุทธผีดีก็คือผีดีก็คือเทพพรหมเทวดาส่วนผีไม่ดีก็คือพวกเปรตอสุรกายนะ สัตว์เดรัจฉานทั้งหลายที่ต้องไปเกิดทั้งหลายนั่นก็คือเขาสร้างบุญมาน้อยแต่ผีดีก็คือเหล่าเทพพรหมเทวดาเนี่ยท่านมาเพื่อสร้างบารมีคู่กับคนเพื่อจะมาช่วยโลกมนุษย์มาโปรดสัตว์โลกมนุษย์จนกว่าจะสิ้นสูญศาสนาพุทธ 5,000 ปี เพราะฉะนั้นน่ะหลายๆคนก็กลัวการรับขันใช่ถูกต้องบางคนหวาดระแวงเรื่องการรับขันถามว่าหวาดระแวงเพราะอะไรสำนักอื่นโจมตีไม่เยอะคนอื่นโจมตีไม่เยอะแต่ก่อนจะ
มันมีคนทำเสียค่ะ จริงๆรับขันเนี่ยเป็นประเพณีที่ดีมากเลยนะ
ดีงามนะ
ในเหล่าร่างทรงนะแต่ว่า
อืม
มันมีคนทำเสียก็คือว่าพวกไสยศาสตร์อะสำนักไสยศาสตร์อะ
อืม
ไปเอากระดูกผีมาผสม
อืม
ในขันแล้วเป็นขันผีทำพิธีขันผีให้กับลูกศิษย์พอลูกศิษย์ ต้องมางานไหว้ครูเขาถ้าไม่มานะไฟไหม้บ้าน
หรือว่าเป็นบ้า
มันเกิดมาแล้ว
หรือว่าทะเลาะกันหรือว่าอะไรเงี้ยมันต้องมีเรื่อง
เขาจะดึงจิตวิญญาณมาเพื่อให้มาสำนักเขาเรื่อยๆแล้วเขาเนี่ยก็จะได้เงินเรื่อยๆ
อาจารย์นะรู้และเห็นมาตลอดแล้วก็เรื่องของเรื่อง
อาจารย์เนี่ยไม่ได้ลบหลู่ใครนะคะหมายถึงว่าพูดกลางๆว่ามีแบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร
จากประสบการณ์ จากประสบการณ์จริงที่อาจารย์ไปเจอมาก็คืออาจารย์เจอมีขันหนึ่งมาตรวจให้อาจารย์ตรวจเนี่ย ตรวจจริงๆปรากฏว่าเขาไปตรวจมาเขาบอกเขาร้อนรนนอนไม่ได้แล้วอาจารย์ก็ต้องตรวจดูว่าข้างในคืออะไรปรากฏอาจารย์ตรวจไปตรวจมามันมีผีปนน่ะอาจารย์ก็เลยต้องไล่นะทำ
เพราะว่าดูลักษณะผู้หญิงคนนั้นที่รับขันมาแล้วเขาก็มีอาการของการได้โดนของด้วย
ใช่คือ
ผู้หญิงคนนั้นนอนไม่ได้เลย
แฟนเขาก็นอนไม่ได้เหมือนกัน
แฟนเขาเนาะคือร้อนรนแบบ
ร้อนทั้งคู่เลย แล้วตัวอาจารย์มีประสบการณ์ตรงนี้มาถึงมาเล่าว่าถ้าคุณคิดจะรับขันหรือรับอะไรเงี้ยคุณต้องดูให้ดีว่าสำนักไหนที่เขาแบบว่าเป็นสำนักเทพแท้ๆถ้าเป็นสำนักเทพแท้ๆคุณจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้แต่ถ้าไม่ใช่สำนักเทพแท้ๆคุณจะมีปัญหาเองทีหลังประจำนะพอมีปัญหาเสร็จเนี่ย
ไม่มีความสุข
มีคนบอกว่ารับขันมาแล้วเลิกได้ไหมบอกว่าไม่ได้จนกว่าคุณจะทำพิธีการถอนขันหรือขอขมากรรมขันก่อนจะถอนออก นั่นแหละ
ซึ่งถ้าหลายตำหนักทำไม่ได้แต่อาจารย์ท็อปทำได้นะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาทำพิธีขอขมาหรือว่าแก้ขันถอนขันเนี่ย
ลงใหม่
อาจารย์ท็อปทำได้เดี๋ยวมา
มาข้างหลังแล้วกันมาข้างหลังมาข้างหลัง
ข้างหลังมาบอกกันว่า สนใจทำนะ
ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 061
นี่ค่ะ สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นนะคะ ไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดนะคะตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมค่ะติดต่อสอบถามได้ที่
Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 อย่างบางคนเนี่ยที่ไม่กล้ารับขันหรือไม่กล้าอะไรเงี้ยผมบอกอย่างหนึ่ง สุดท้ายมันก็ต้องจบลงที่การรับแต่แค่เพียงว่าการจะรับอ่ะคุณต้องศึกษาให้ดีว่าร่างไหนร่างแท้ร่างไหนร่างปลอมและอีกอย่างหนึ่งร่างไหนอ่ะที่อยู่ได้นานนะทำพิธีได้จริงก็จะอยู่ได้นานโดยธรรมชาติอยู่ไปจนตายไม่มีหรอกร่างทรงเป็นแล้วเลิกเป็นแล้วปิดตำหนักแล้วไปทำค้าขายอย่างอื่นไม่มีส่วนใหญ่เป็นแล้วเขาก็เป็นไปจนตายกันหมดแล้ว นะเพราะฉะนั้นนะเราต้องเลือกดูให้ดีพิจารณาจากปัญญาว่าเขาประกอบพิธีไหมเขาเลือกที่จะทำให้ได้ไหมถ้าเราไปเป็นศิษย์เขาแล้วเนี่ยเราจะสามารถที่จะเวลามีปัญหาอะไรไปคุยกับเขาได้ไหมอะไรเงี้ยเนี่ยสำคัญที่สุดใช่ไหมเอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ท่านอาจารย์โอ้กับผมก็จะลาแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ